สวัสดีค่ะ กวาง ที เค Auto Car สอง นะคะ วันนี้มาเจอกับกวางอีกแล้วค่ะ ที่ร้าน ที เค Auto Car สอง แต่กวางมาวันนี้นะคะ คือกวางจะมาแอบถ่าย อุ๊ย อะไรคือแอบถ่าย <laughs> ไม่ใช่แอบถ่าย แต่กวางจะมาถ่ายบรรยากาศนะคะ การทำรายการนะคะ พอดีวันนี้นะคะ มีรายการตะลุยตลาดรถนะคะ มาถ่ายทำรายการที่ร้านของเรา ที เค Auto Car สอง และ Best Auto Car ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการถ่ายทำกันดีกว่า จะได้คอยไปรับชมนะคะ ในรายการตะลุยตลาดรถกันนะคะ ไปกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การเตรียมตัวของพิธีกรของเราวันนี้จ้า คนนี้เลยนะคะ น้องน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปถามฝนกันว่าตื่นเต้นไหมฝน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆ เป็นรายการบันทูคานะคะ เป็นยอดขาย คือเรียกว่าเป็นเว็บยอดขายอันดับหนึ่งเลยก็ได้ที่มาถ่ายทำรายการเราวันนี้นะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ฝากดูเบื้องหลังเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดในรายการนะคะวันทูค่ะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องฝนและพี่ตั้มด้วยนะคะ ขอบคุณพี่กวางมากเลยนะคะ
ก็พิธีกรรับเชิญวันนี้อีกคนหนึ่งนะคะ คือบอสตั้มของเรานี่เองนะคะ เสื้อสีแดงนะคะ สุดเท่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของบอสตั้มกันบ้างดีกว่าว่า ตื่นเต้นไหมนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้จะ ได้ออกรายการแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมคะบอส
ก็เขาเรียกว่าเป็นความตื่นเต้นนะครับ ผสมกับความดีใจมากๆเลยวันนี้นะครับ ที่เราจะได้ไลฟ์สดแนะนำรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเต็นท์เราเนี่ยให้กับทุกท่านนะครับ รู้จักเต็นท์ของเราได้มากยิ่งขึ้นนะฮะเราก็จะส่งต่อรถสวยๆรถคุณภาพดีๆ ให้กับทุกท่านเลยนะครับ เป็นความ
วันนี้เลือก
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยใช่นะครับ เลือกมาสามคันแล้วก็ทีมพิธีกรของเรานะครับ อยู่ด้านหลังเดี๋ยวให้น้องกวางไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เราก็จะไลฟ์กันวันนี้นะครับ ประมาณตอนเที่ยงนะครับ ในเว็บวันทูคาก็เดี๋ยวจะมีกดแชร์กดไลค์นะครับ ยังไงฝากเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ใครที่ดูไม่ทัน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศของทีมงานวันทูคานะคะ รายการตะลุยตลาดรถนะคะ ที่มาถ่ายทำที่ร้านของเรานะคะ น่ารักมากเลย ขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการด้วยนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเราไปชมรายการเต็มกันนะคะ ตอนที่เขาถ่ายทำกันแล้วเดี๋ยวก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะคะ